ความลับของการกรีดยางที่ยิ่งกรีดยิ่งอุดมสมบูรณ์ ยิ่งกรีดเท่าไหร่ยิ่งได้มาก ยิ่งกรีดเท่าไหร่ยิ่งอุดมสมบูรณ์มีอะไรบ้างเพื่อนๆอยากรู้ตามไปฟังให้จบนะครับ ความลับที่หนึ่งครับคือ เราจะต้องกรีดให้ถูกเวลาครับ ถ้าเรากรีดถูกเวลาครับ น้ำยางก็จะออกมากใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ ความลับที่สองครับคือ กรีดให้ถูกที่ครับ กรีดให้ถูกที่ยางลงมาครับเพื่อนๆครับ ยางมาตรงไหนยางลงมาจากทางไหนครับ ยางลงมาจากใบเวียนซ้ายลงมานะครับ ตัดซ้ายมาหาขวาครับ อันนี้คือกรีดถูกเวลานะครับกรีดถูกที่นะครับ อันที่3ครับคือกรีดหน้าแคบครับ ยางจะออกมากออกน้อยครับ ไม่ได้เกี่ยวครับว่าหน้ายาวหรือหน้าแคบครับ ยางออกมากออกน้อยขึ้นอยู่กับว่ายางได้กินปุ๋ยธาตุอาหารครบหรือขาดธาตุอาหารนะครับ ถ้าเขาขาดธาตุอาหารกรีดยังไงก็ไม่ออกครับ ถ้าได้กินธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์กรีดหน้าแคบๆก็ออกเยอะครับ ต่อมาครับอย่างที่4ครับ เราจะต้องกรีดที่ความหนานะครับ ประมาณ2มิลลิ 2.5 มิลลิ 2.5 มิลนะครับ คือประมาณเหรียญ5เหรียญ10นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถึงกรีด หนากว่านี้ครับ ก็ออกไม่มากกว่านี้นะครับ อย่างที่5ครับคือเทคนิค การกรีดมีดจะต้องคมอยู่ตลอดเวลาครับเพื่อนๆครับ มีดของเราที่กรีดนะครับ จะต้องคมตลอดเวลานะครับ ทำยังไงมันถึงจะคมตลอดเวลาครับ ผ้าครับเพื่อนๆครับ ถือไปด้วยครับ ถือผ้าไปเตรียมเช็ดด้วยครับ เช็ดออกครับทำความสะอาดออกครับ เดี๋ยวมันก็คมใหม่ครับ และอย่างสุดท้ายครับคือเทคนิคในการให้อาหารเขาครับ เรารู้แล้วครับว่ายางพาราออกมากหรือออกน้อย ออกมาเปอร์เซ็นต์ดีไม่ดี เพราะธาตุอาหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักเทคนิคนะครับในการให้อาหารเขาด้วยครับ เราให้อาหารยังไงเขาถึงจะให้น้ำยางเรามากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 6 เทคนิคนี้เพื่อนๆนำไปใช้ได้เลยครับ ถ้าอยากจะได้ต้นยางที่ยิ่งกรีดยิ่งสมบูรณ์ ยิ่งกรีดยิ่งได้น้ำยางมากครับ